น้ำมันมาแรงและเร็วเนี่ยแล้วก็มีปางช้างของแม่เล็กแสงเดือนชัยเลิศเนี่ยที่ปรากฏว่าช้างถูกน้ำพัดและล้มไปสองเชือกนะคะกลายเป็นประเด็นดราม่าเรื่องของการเลี้ยงดูช้างแล้วก็เกิดการเรียกว่าวิวาทะกันทางอ้อมๆอ่ะ
ครับ อา
ระหว่างฝั่งหนึ่งคือแม่เล็กแสงเดือนกับคุณหนูนางกัญจนาศิลปะอาชา
ค่ะ
เพราะว่ามันมาจากประเด็นของช้างสองเชือกถูกไหมฮะ
ค่ะเออทีเนี้ยสองฝ่ายรักช้างทั้งคู่
ครับ
ใช่
แต่อาจจะมีแนวทางมีความคิดที่ณวันนี้ไม่เหมือนกันประเด็นคือณตอนนี้แม่เล็กแสงเดือนบอกว่าถ้าคุณหนูนาไม่เห็นด้วยกับวิธีการเลี้ยงของตัวเองงั้นกรุณามารับช้างสองเชือกที่ฝากเลี้ยงไว้เนี่ยนานเป็นสิบปีแล้วเนี่ยกลับไปด้วย
ครับ ทีนี้คือประเด็นอะไรรู้ไหม ในความรู้สึกผมนะ
ค่ะ ค่ะ
คือคนทะเลาะกัน แต่ปัญหาคือ เอาทำไมไปตกกับช้างอ่ะ
แล้วก็ตกที่ช้างจริงๆนะเพราะว่าพอแม่เล็กเขาบอกแบบนี้คุณหนูนาก็ต้องรีบย้ายช้างด่วนแต่คุณหนูนาเขาแจงก่อนนะเขาไม่ได้ฝากเปล่าๆเขาก็ช่วยจ่ายช่วยดูแลเช่นกันทีนี้มันก็นำมาสู่ปฏิบัติการที่เจ้าหน้าที่ต้องเตรียมเคลื่อนย้ายช้างทั้งสองเชือกนี้นะคะคุณผู้ชมซึ่งอยู่ที่ศูนย์บริบาลช้างมูลนิธิอนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อมที่ดูแลกันมาสิบปีแล้วนะคะเชือกแรกเนี่ยคือพลายขุนเดชอายุสิบสี่ปีมาตอนนั้นน่ะสี่ขวบเองสังเกตขาหน้าซ้ายของเขาอะค่ะก็พิการนะคะเพราะว่า
ใช่ ครับ ครับ อา เขาเหมือนเขาโดนแล้วไหม
โดนบ่วงแร้วของนายพรานอ่าก็ขา
อาบ่วงแล้วของนายพราน
ค่ะ
พิการมาตอนนั้นอุ้ยพันพันแข้งพันขามาเลยอ่าแล้วก็เป็นช้างของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะคะก็ประสานได้มาอยู่ที่นี่เป็นสิบปีตั้งแต่เด็กจนตอนนี้โตละ
อา ๆใช่ จำได้ ครับ
อีกเชือกหนึ่งคือพลายดอกแก้วอายุเก้าปีสองเดือนดอกแก้วเนี่ยเป็นช้างกำพร้าหลังจากแม่ล้มตอนนั้นก็ต้องหาแม่รับคอยดูแลก็มาอยู่ที่นี่คือตอนนี้เก้าปีแล้วแต่ว่าดอกแก้วเนี่ยนิสัยเหมือนเด็กยังเล่นยังอะไรเหมือนเด็กเลยทีนี้มันก็เกิดดราม่าว่าอ้าวพอน้ำท่วมศูนย์บริบาลแห่งเนี้ย
ครับใช่ อืม นีๆ
พังฟ้าใส่เอ่ยพังพลอยทองเอ่ยถูกน้ำพัดจนล้มทีนี้พอสองฝ่ายคุณหนูนากับแม่เล็กเขามีปัญหากัน
ๆ ๆ ๆ ครับ
จะให้ดอกแก้วกับขุนเดชต้องย้ายออกแล้วดูดอกแก้วอ่ะอยู่ที่นี่ทุกวันนี้เป็นแบบนี้นี่คือความความทะเลนความน่ารักยัง
ค่ะ อืม น่าเอ็นดูอะเนาะ
เล่นห่วงยางเหมือนเป็นของเล่นอย่างเงี้ยนี่แม่เล็กแสงเดือนเป็นคนโพสต์แล้วแม่เล็ก
ค่ะ
ครับ
เขาโพสต์แบบนี้เขาบอกว่าดอกแก้วดอกแก้วเนี่ยเข้าสู่วัยรุ่นแล้วแต่นิสัยยังเป็นเด็กอยู่เลยก็ภาวนาให้ที่ใหม่ที่หนูจะไปเนี่ยขอให้เป็นอิสระในการเล่นให้น้องได้เล่นแบบนี้
อืม
ขอให้เป็นอิสระจากความกลัวจากการถูกขู่เข็นจากโรคภัยไข้เจ็บเป็นอิสระจากการขาดอาหารต่างๆอ่ะแต่แม่เล็กก็ตัดใจว่ายังไงก็ต้องให้เขามาย้ายไปใช่ไหมคะทีนี้อ้าวคุณหนูนาก็ประสานจนกระทั่งช่วงเย็นเมื่อวานเจ้าหน้าที่มาถึงนะคะใช้เวลาจนถึงค่ำยังเอาช้างสองเชือกออกไปได้ค่ะที่สำคัญตัวพลายขุนเดชเองเป็นช้างป่าของกรมอุทยานต้องรออธิบดีเซ็นอนุมัติการเคลื่อนย้ายก่อนด้วยนะ
ครับ ครับ โอ้เห็นไหม
มันยุ่งวุ่นวายไปหมด
มันเลยเอาทุกสิ่งทุกอย่างเลยมาตกกับช้าง
เออ มันไม่ง่ายนะอืม
แล้ว
ไง
ใช่
น้องอ่ะไม่ได้ถูกฝึกมาแบบช้างที่ถูก่ฝึกว่า
ใชๆ
ใช่
จะเคลื่อนย้ายจะต้องทำตามคำสั่งยังไงเพราะเขาก็เลี้ยงแบบอิสระมา
ซึ่งซึ่ง
อืม
อะ ผมเคยไปเมื่อปี หกหนึ่ง อ่า ไปถ่ายทำรายการที่นี่แหละคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
คือเขาก็จะไม่มีควาญ
ค่ะ
อ้าว เขาก็จะปล่อยอยู่อย่างเงี้ย คุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าจะย้ายเขาออก เขาจะไม่เคยชินกับเรานะ
ค่ะ
ซึ่งมันหนึ่งอุปสรรคก็เยอะสองคืออันตรายด้วยแล้วมันจะทำยังไงล่าสุดเองปศุสัตว์จังหวัดเชียงใหม่กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาก็เลยประชุมกันจะวางแผนเคลื่อนย้ายยังไงอุปสรรคมันเยอะมากคุณผู้ชมอุปสรรคแรกๆคืออะไรรู้ไหมคอกช้างเมื่อสักครู่ที่เห็นถูกน้ำท่วมครับ มันเป็นโคลนอยู่แล้วทำให้รถสิบล้อเข้าไปรับช้างไม่ได้
ถ้าเข้าไปเดี๋ยวอาจจะแบบ
ดินมันนุ่มไงใช่ไหมคะ
ติดหล่มอะนะคะ
หนึ่งคือรถก็หนัก
อืม ค่ะ
ช้างก็หนัก
ค่ะ
จะออกมายังไงคุณผู้ชมครับทีมสัตวแพทย์ต้องตรวจสุขภาพด้วยแล้วก็ต้องให้ควานช้างของที่อื่นมาตรวจสอบซิว่าเออเป็นยังไงบ้างเพื่อจะสร้างความคุ้นเคยของช้างทั้งสองเชือกก่อนเพราะไม่งั้นเนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวจะมีปัญหาในการเคลื่อนย้ายนะครับเบื้องต้นพบว่าช้างทั้งสองเชือกสุขภาพแข็งแรงดีเพราะขณะน้ำท่วมอยู่บนที่สูงแช่น้ำเพียงแค่ห้าเซนติเมตรเท่านั้นเอง
ค่ะ
ค่ะ
พลายขุนเดชขาซ้ายอย่างที่คุณแจ็คบอกนะคือเขาถูกบ่วงแล้วของ
ค่ะ
อืม
นายพรานนะครับต้องประเมินดูว่าเอ๊ะแผลมันยังมีการติดเชื้ออยู่หรือเปล่าต้องไปประเมินอีกทีหนึ่งฮะ
ค่ะใดๆก็คงจะต้องดูเรื่องของความปลอดภัยเป็นอันดับแรก
ค่ะ
ครับ
นะคะทีนี้วันนี้คุณธีรพัฒน์ตรังปราการค่ะนายกสมาคมสหพันธ์ช้างไทยเปิดเผยบอกว่าได้รับการประสานจากคุณหนูนาให้มาขนย้ายช้างทั้งสองเชือกแต่พบว่าทั้งสองเชือกเนี่ยไม่มีควานช้างประจำตัวแล้วก็อยู่ในคอกมานานถึงสิบปีก็เลยไม่มีปฏิสัมพันธ์ระหว่างช้างกับคนเลยเพราะฉะนั้นอาจจะต้องใช้ควานช้างที่ชำนาญจากภายนอกมาเคลื่อนย้ายแล้วก็ให้ช้างพี่เลี้ยงสองเชือกเนี่ยมาประกบด้วยเพื่อที่จะนำขึ้นรถเหมือนเอาง่ายๆเหมือนเหมือนเหมือนมีพี่เลี้ยง
ครับ
คอยนำขึ้นรถนะคะแต่ยังยืนยันไม่ได้นะคะว่าจะเคลื่อนย้ายช้างทั้งสองเชือกได้เร็วที่สุดเมื่อไหร่ค่ะ
ขุนเดชเนี่ยคือด้วยด้วย ลักษณะด้วยความให้เขาเป็นช้างของรัฐเนาะมันสถานที่และถึงไม่ใช่เหตุผลทางด้านข้อกฎหมายเหตุผลถึงสภาพแล้วกันเนาะก็เหมาะสมที่สุดแล้วในประเทศไทยเนี่ยที่จะต้องไปดูแลโดยศูนย์รักที่มีความพร้อมของแพทย์
อ่า ศูนย์อนุรักษ์
แล้วก็ระบบการดูแลการรักษาที่ที่ดีที่ทันสมัย
ครับ
แทนที่จะใช้วิธีใช้คนหรือว่าใช้ ใช้แรงในการดึงหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยเราน่าจะใช้วิธีที่นิ่มนวลนะครับ ก็คือ
นะฮะ
ให้ตัวช้างที่เป็นช้างรุ่นพี่ช้างบ้านเนี่ยเข้ามาประกบทำความรู้จักแล้วก็จูงหรือพาเข้านะครับ
อืมพาเข้าไป
อ้าวซึ่งตามแผนเนี่ยนะคะน่าจะเคลื่อนย้ายพลายดอกแก้วได้ก่อนเพื่อไปอยู่ปางช้างในโครงการร่มแดนช้างที่ตำบลอินทขิลอำเภอแม่แตงส่วนพลายขุนเดชต้องรอเอกสารเคลื่อนย้ายจากกรมอุทยานก่อนแล้วจะนำไปดูแลที่สถาบันคชบาลแห่งชาติหรือศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยที่จังหวัดลำปางต่อไปนะคะแต่ว่าจนถึงวันนี้เนี่ยตอนนี้ใกล้หกโมงเย็นแล้ว
ครับ ยังไม่ได้ล่ะ
วันนี้ก็หมดไปอีกวันแล้วค่ะยังย้ายไม่ได้นะคะแต่ว่าแม่เล็กแสงเดือนเองก็เปิดทางในทำนองว่าถ้ายังไม่มีที่อยู่ใหม่ที่จะทำให้ช้างทั้งสองเชือกอยู่แล้วเนี่ยดีกว่าอยู่ที่นี่เนี่ยก็จะรับดูแลไปจนกว่าจะได้ที่อยู่ที่เหมาะสมต่อไป
ครับ อยู่ไปก่อน ครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว วันนิวส์ เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ วันนิวส์ ค่ะ